สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่สองร้อยหนึ่งนะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชม อ่า ได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจองค์ไหน อ่า ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ อ่า สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ พี่ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามหก เจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ อ่า สำหรับปลายทางนะคะ ขอคนพร้อมรับนะคะพี่ อ่า เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกเลยแล้วกันนะคะ พี่องค์แรกนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ อันนี้จะมีตะกรุดดอกเล็กอยู่ด้วยนะคะ พี่องค์นี้นะ อ่า จะเป็นปิดตาเนื้อผงจุ่มรักนะคะ อ่า ปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ พี่พร้อมตะกรุดนะคะ อ่า สภาพเก่าเก็บเลยนะคะ พี่นี่ อ่า อยู่ในเลี่ยมโบราณนะคะ เลี่ยมออกจะขุ่นๆนะพี่นะ นี่มองไม่ค่อยชัดนะคะ แต่สภาพสวย อ่า สวยเก่า เก็บบ้านๆเลยนะพี่นะ สวยเก่าเก็บบ้านๆเลยนะคะพี่ อ่า จะพร้อมตะกรุดนะคะ พี่ตะกรุดดอกเล็กนะคะ นี่ อ่า สภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะคะ พี่ อ่า เปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่ เปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ปิดตาปูเอี่ยมนะคะ พร้อมตะกรุดดอกเล็กนะคะ เปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า รูปหล่อโบราณ จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ อันนี้จะเป็นเนื้ออาปาก้านะคะ อ่า เป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เนื้ออาปาก้านะคะ อันนี้จะมีห่วงสามห่วงนะพี่นะ จะมีห่วงสามห่วงนะคะ อ่า จะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ จะอยู่ในเลี่ยมโบราณนะคะ พี่ออกจะขุ่นๆนะคะ พี่สภาพใช้นะคะ อ่า เจ้าของนะคะ พี่เจ้าของใช้งานอยู่นะคะ พี่องค์นี้นะคะ สภาพสวยเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ อ่า เปิดราคาไว้ เก้าร้อย บาทนะพี่นะ รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมเนื้ออาปาก้านะคะ เปิดราคาไว้ เก้าร้อย บาทนะพี่องค์นี้นะคะ สนใจก็ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่ ขอ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ อ่า เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่าจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ สภาพสวยๆเลยนะพี่สภาพสวยๆเลยนี่ สภาพสวยๆเลยนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบ จะเป็นปิดตาหลังแบบนะคะอยู่ในถักอ่าถักเชือกเก่านะคะพี่อ่าปิดตาหลังแบบถักเชือกเก่าลงรักเก่าๆมานะคะองค์นี้ อ่าจะลงรักปิดอ่าลงรัก ลงทองเก่าถักเชือกเก่าๆนะคะพี่องค์นี้นะคะสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนี่ อ่าพี่ดูนะคะพี่ดูสภาพเนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่ อ่ะอยู่ในถักเชือกเก่าๆนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะนี่เห็นสภาพ อ่าเห็นข้างในชัดอยู่นะคะเห็นข้างในชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่อ่าปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นี่องค์จะออกอ่าสี่เหลี่ยมๆนะคะพี่ จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้นะคะสภาพแตกๆรอยล้านแบบนี้เลยนี่ อ่าเก่าเก่าเก็บแห้งๆเลยนะพี่นะสภาพเก่าเก็บแห้งๆเลยนะคะปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้หกร้อยบาท อ่าปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็นหลวงพ่อปานอันนี้ จะเป็นหลวงพ่อปานทรงครุฑนะคะพี่อันนี้จะจุ่มรักลงทองเก่านะคะพี่อยู่ในเลี่ยมอ่าอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะพี่นะด้านหลังจะเป็นรูปใบโพแบบนี้นะคะนี่อยู่ในเลี่ยมโบราณสวยๆเลย นี่อ่าสภาพสวยๆเลยนะคะพี่เนื้อดินแห้งๆเลยนะคะ จะลงรักลงทองเก่าๆมานะคะพี่นี่สภาพเนื้อดินแห้งเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะด้านหลังจะเป็นรูปใบโพนะคะพี่เห็นชัดเจนนะคะสภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะพี่เป็นเหรียญเม็ดแตงของหลวงปู่ทวด อ่าจะเป็นเหรียญเม็ดแตงของหลวงปู่ทวดนะคะ อ่าสภาพเหรียญนี่สวยคมชัดนะคะพี่ สภาพเหรียญสวยคมชัดเลยนะคะ นี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม อ่ากันได้ทางไลน์นะพี่นะเพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ห้าร้อยบาทนะพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะคะ เม็ดแตงของหลวงปู่ทวดนะ อ่าเปิดราคาไว้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ อ่าเปิดราคาไว้ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระสมเด็จ อ่าจะเป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้สภาพสวยนะคะพี่เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนนะคะ พี่องค์นี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีซ่อมไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ อ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะพี่ อ่าเห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะ พี่สมเด็จ พระสมเด็จองค์นี้นี่สภาพสวยเลยนะพี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่สมเด็จ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ สภาพสวยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ สภาพสวยๆเลย ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระอ่าปิดตาว่าวจุฬาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่จะลงทองเก่านะคะ อันนี้จะลงทองเก่าๆมานะคะพี่ นี่ปิดตาว่าวจุฬาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ อ่าองค์นี้เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาว่าวจุฬานะคะ สภาพสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้ สภาพสวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดตา อ่าว่าวจุฬาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะคะ อ่าสนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น อ่าพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่นะ สภาพเก่าๆเดิมๆนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ พี่ อ่าเป็นพระผงของหลวงปู่เผือกนะคะ พี่สวยๆแบบนี้นะอ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ อ่าชัดเจนเลยนะคะ พี่นี่ให้ภาพบรรยายเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่อ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ พี่พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ พี่องค์นี้อ่าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่พระผงหลวงปู่เผือกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน อันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน อันนี้จะจะถักเชือกเก่าๆไว้นะคะ พี่แต่ถักถักเชือกเก่าๆไว้นะคะ องค์นี้ อ่าใบหน้าใบตาท่านนะคะ ชัดเจนนะพี่นะ ชัดเจนเลยนะคะนี่ อ่าจะลงรัก อ่าจะจะจะถักเชือกเก่าไว้นะคะ พี่องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ถักเชือกเก่าๆ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่อ่าหลวงพ่อเงินนะคะ ถักเชือกเก่านะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตา จะเป็นพระปิดตา อันนี้จะเป็นปิดตาลงทองเก่านะคะ พี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะไม่ทราบที่นะคะ พี่ไม่รู้เกจิ ไม่แน่ใจเกจิเหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้นะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาลงทองเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ อ่าองค์นี้จะลงทองเก่ามานะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาท เป็นพระปิดตาลงทองเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะพี่ ต่อไปกันเลยนะคะ จะเป็น จะเป็นนางกีบบัวของหลวงปู่บุญนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นนางกีบบัวของหลวงปู่บุญ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาเก่านะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาเก่ามีรอยยันชัดเจนนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ พี่เป็นเนื้อเมฆพัด อ่าจะเป็นนางกีบบัวนะคะ ของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ พี่เอาไปหกร้อยบาท อ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นพระชัย เป็นพระชัยของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่องค์นี้นะคะ จะเป็นพระชัยของหลวงปู่เอี่ยม อ่าจะเป็นพระชัยของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่ใต้ก้นนะคะ พี่มีอุชานรงค์อยู่นะคะ นี่ชัดเจนเลย องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่พระชัยหลวงปู่เอี่ยม เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่อ่าโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาของหลวงปู่เฮียงนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่เฮียงสายวัดป่าชลบุรีนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมโบราณ อยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่นี่ปิดตาหลวงปู่เฮียง สายวัดป่าชลบุรีนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ พี่ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ องค์นี้ อ่าเปิดราคาไว้ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่เฮียงนะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะช่องผู้สาวพระเครื่อง อ่าสำหรับช่องทางการติดต่อของเราค่ะพี่เหมือนเดิมนะอ่ารายละเอียดตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะพี่อ่าต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะด้านหลังจะเป็นรูปใบโพธิ์รูปหัวใจจะมีอ่าเห็นลายนิ้วมือนะคะพี่เห็นคราบราดำชัดเจนอยู่ นี่จะเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะคะพี่เห็นคราบราดำ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่สภาพเนื้อนี่แห้งเก่าเลยนะคะพี่องค์นี้ อ่าสภาพแห้งเก่าโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะพี่องค์นี้เอาไป แปดร้อยบาทแล้วกันนะคะพี่พระผงสุพรรณนะคะเปิดแปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตา อันนี้จะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ปิดตาหลังแบบ ของหลวงพ่อแก้วนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมอ่าเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่เลี่ยมขอบเขาเลี่ยมขอบข้างนะคะเห็นเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นี่เห็นเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยนะคะสภาพเนื้อ อ่าชัดเจนเลยนะพี่นะนี่สภาพเนื้อชัดเจนเลยนะคะเห็นเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะปิดตาหลังแบบของหลวงพ่อแก้วนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาท้ายย่าน อ่าจะเป็นพระปิดตาท้ายย่านนะคะพี่สภาพนี่อ่า สนิม อ่านี่ รอยสนิมนะคะชัดเจนนะพี่นะเป็นพระปิดตาทายย่านเก่านะคะ อ่าปิดตาทายย่านเก่านะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาท เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาทายย่านเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะสนใจองค์ไหนนะพี่ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะเพื่อความชัดเจนอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญเก่าเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เหรียญนี้นะคะเปิดราคา อ่าเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ อ่าจะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ นี่เป็นเหรียญเก่าเดิมๆนะคะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ อ่าเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตายันยุ่งวัดหนังนะคะองค์นี้ อ่าจะเป็นพระปิดตายันยุ่งวัดหนังนะคะ อ่าปิดตายันยุ่งวัดหนังนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ปิดตายันยุ่งนะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะสนใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่ช่องทางการติดต่อของเรา อ่าเหมือนเดิมนะคะช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ อ่าไลน์ ไอ ดี นะคะกดลิงก์ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะพี่นะกดลิงก์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหน้าวัวของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ อ่าจะเป็นเหรียญหน้าวัวนะคะของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบสอง อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยเดิมนะคะนี่ใบหน้าใบตาหูจมูกผะอ่าหูจมูกปากนะคะชัดเจนเลยนะพี่เหรียญสภาพสวยตึงคมชัดนะคะ อ่าเป็นเหรียญของหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่วัดดอนไร่นะคะเป็นเหรียญ อ่าปีหนึ่งสองนะคะพี่เป็นเหรียญปีหนึ่งสอง อ่าเหรียญตึงคมชัดสมบูรณ์เลยนะคะพี่ชัดเจนเลยนะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้หกร้อยบาท อ่าเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะพี่อันนี้จะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำอยู่ในเลี่ยมสแตนเลส อ่าอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสสวยๆเลย นี่พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ห้าร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ห้าร้อยบาท อ่าเอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะสภาพสวยเดิมๆนะคะพี่ อ่าพระบ้านพระเหมาทั่วๆไปนะคะราคาหลักร้อยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะพี่อ่าอันนี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมโบราณสีน้ำตาลนะคะนี่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะเนื้อหาสาระชัดเจนเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เป็นพระสมเด็จ อ่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่ อ่าเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมสีน้ำตาลนะคะพี่ จะอยู่ในเลี่ยมสีน้ำตาลสวยๆเดิมๆนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ อ่าเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จ อ่าเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จเก่าองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นพระซุ้มกอ เป็นพระซุ้มกอที่สวยเลยนะคะ พี่องค์นี้นี่เนื้อดินสภาพมันๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ จะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ อ่าเป็นพระซุ้มกอที่สวยเลยนะคะ พี่สภาพเนื้อดินนี่สวยเลย องค์นี้นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เนื้อดินสภาพเนื้อดินมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะกระหนกคมชัดสมบูรณ์นะคะ พี่พิมพ์ใหญ่ อ่า ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่กระหนกคมๆแบบนี้นะคะ พี่ เนื้อดินมันๆแบบนี้นะคะ อ่าสภาพเนื้อดินมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท อ่าต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะคะ พี่จะเป็นเหรียญจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ อันนี้จะพร้อมเลี่ยมเงินเก่านะคะ พี่พร้อมเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยเดิมนะคะ พี่ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยเดิมเลยนะคะ นี่เนื้อหิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เป็นเหรียญสภาพเก่าสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมเงินเก่านะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อขันนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะทักไลน์มาได้เลยนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีปีหนึ่งสองปี อ่าปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ พี่ปีเก้าเจ็ดนะคะอ่าปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะนี่จมูกคม คมชัดสมบูรณ์เลยนะพี่นะจมูกปากนะคะ นี่เหรียญสภาพสวยตึงคมชัดนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะเป็นเหรียญ อ่าสวยคมชัดสมบูรณ์นะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญโอภาเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ ต่อไปนะพี่นะนี่จะเป็น <coughs> เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยนะคะพี่เป็นเหรียญ อ่าเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่วัดกิ่งแก้วนะคะสภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์นะพี่นะใบหน้าใบตานะคะนี่สวยชัดเจนสมบูรณ์นะคะพี่หน้าด้านหลังนะคะ อ่าเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท อ่าเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยเพื่อความชัดเจนนะคะสนใจองค์ไหนนะพี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่ พี เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะเป็นเหรียญสภาพ สภาพเก่าสวยเดิมนะคะพี่นี่มีอ่ารอยคราบเขียวๆนะคะติดอยู่นะคะพี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ อ่าเหรียญนี้เปิดราคาไว้นะพี่นะแปดร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อกั่น เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทพอนะคะพี่ <coughs> ต่อไปนะคะจะเป็นอ่าหลวงพ่อรีนะคะเป็นหลวง อ่าเนื้อดินเก่านะคะพี่หลวงพ่อรีนะคะหลวงพ่อรีเนื้อดินเก่าสภาพเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะพี่นะนี่ สภาพเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่ อ่าอยู่ในเลี่ยมโบราณนะคะหลวงพ่อดีหลวงพ่อรีนะคะเนื้อดินเก่านะคะพี่สภาพเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าหลวงพ่อรีนะคะเป็นอ่าเป็นพระเนื้อดินเก่านะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นอ่าเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยม อ่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอ่าเก็บผิวอย่างดีเลยนะคะสภาพเหรียญนี่สวยตึงคมชัดนะคะพี่เหรียญอ่าข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อ่าเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเหรียญสภาพตึงสวยคมชัดสมบูรณ์ อ่าชัดเจนเลยนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยม เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญเจ้าสัว อ่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณของอ่าเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะด้านหลังจะมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่ อ่าเห็นรอยจานชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า อ่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะพี่ อ่าด้านหลังจะมีรอยจานนะคะนี่จะมีรอยจานชัดเจนนะคะ อ่าเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะพี่ เอาไปหกร้อยบาทพอนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะเปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะทักไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะปีสองสี่หกเก้า อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ อ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงเก่านะคะสภาพสวยเดิมนะคะพี่เหรียญนี่ ตึงคมชัดสมบูรณ์นะคะพี่ตึงคมชัดสมบูรณ์เลยนะคะเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ขาวเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะพี่นะนี่จะเป็นสมเด็จอกคุดนะคะพี่เป็นพระสมเด็จอกคุด อ่าจะเป็นพระสมเด็จอกคุดนะคะพี่ อ่าจะเป็นพระสมเด็จอกคุดนะคะองค์นี้ อ่าสมเด็จอกคุดนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ อ่าสมเด็จองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จอกคุดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาฐานสูงนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ จะเป็นพระปิดตาฐานสูงไม่ทราบที่นะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะนี่เป็นเป็นพระปิดตาฐานสูงเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ฐานสูงนะคะด้านหลังจะมีรอยจาน อ่าลางๆ ติดอยู่นะคะพี่ อ่าใต้ก้นนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปหกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาฐานสูง เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะเป็นเหรียญเสมาด้านหลังจะเขียนว่ามงคลถาวรนะคะ อ่าจะเป็นเหรียญเก่า เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพเหรียญก็ อ่าผ่านการใช้งานมานะคะพี่ อ่าด้านหลังจะเขียนว่ามงคลถาวรนะคะ เป็นเหรียญ เก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาท เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะ เหรียญเนื้อทองแดงเก่า อ่า เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะ นี่อักษรอักขระ คมชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ อ่า เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ นี่ใบหน้าใบตาท่านนะคะ คมชัดเลยนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ อ่า เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ อ่า เหรียญนี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่นะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นพระสมเด็จเก่า อ่า จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ เนื้อหาสาระ สวยสมบูรณ์นะคะ พี่ เนื้อหาสาระสวยสมบูรณ์นะคะ นี่จะมีรอยคราบ อ่า ดำๆนะคะ นี่ อ่า เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อหาสาระมวลสารชัดเจนอยู่นะคะพี่ อ่า องค์นี้นะคะ สมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เปิดราคาเจ็ด อ่า เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จเก่า เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ